Minecraft เอาชีวิตรอดนะทุกคนเบอร์ เดี๋ยวขอกราบสวัสดีด้วยนะทุกคนเบอร์ คือผมพูดไงดี ผมจะบอกว่าผมต้องสร้างใหม่ๆเล่นนะทุกคน เพราะว่าผมไปอัปเดต Minecraft แล้วมัน ไม่หาย ผมไม่ได้ไป save ไว้ อ่า อันนี้เข้าใจกันได้ว่าสร้างใหม่ คือผมเลยปรับเป็น อี พี สอง แต่ด้านในผมจะเพิ่มเติมของหน่อย อ่า มาส่วนที่สองทุกคน ผมทำอะไรเสร็จหมดแล้ว ผมลืมกดอัดคลิป โอเค นี่คือสิ่งที่เหี้ยที่สุดนะทุกคน สำหรับชีวิตผม อ่า และอย่างที่สาม แอป stream เอ้ย แอปอัด ใช้ได้แต่แอปนี้อัดนะทุกคนมาครับ แอปอีกแอปหนึ่งมันกดอัดไม่ได้ เพราะว่ามัน เกม frame rate มันเด้ง อ่า ตอนนี้คือแบบว่ามัน มันเด้งจริงอะ แต่ว่ามัน มันแปลกอะ มันอัดไม่ได้ เพราะอะไรเหตุใดอะไรแบบนี้ ผมก็ยังงงอยู่เลย ก็เลยใช้แอปนี้ดีกว่า เพื่อความสบายใจของเรา ก็ อี พี นี้เราจะขยายพื้นที่บ้านของเรานะทุกคน ก็มันไม่มีอะไรทำแล้ว อัดแล้วก็อันแรกก็ลืมอัด พอต่อมาก็อัดไปได้ frame rate เด้ง หายเกม งงเลยทีนี้ frame rate มันเด้งก็ไม่ได้เด้งสูงนะ แต่มันเล่นไม่ได้ หมายความแค่นี้มัน frame rate มันเด้งสูงขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้า กดต่อก็ได้ขยายอาณาเขต โอเค สวยงามขึ้นเยอะ ชัวร์ ขยายพื้นที่บ้าน ว้าว อี พี หน้าเดี๋ยวจะพา อี พี มาแน่นอน ก็เดี๋ยวจะไป ลงถ้ำกัน ไม่คาดคิดว่าต้องใช้แอป stream นี่กลับมา stream แต่แอปนี่กลับมาอัดวิดีโอ เพราะส่วนใหญ่จะใช้แอปนี้ stream แอปมึงน้อยใจไปเนี่ย มึงบอกให้เพื่อนมึงหยุดอัดเปล่า <laughs> ชวบ โยโยขุดขุดขุด ตอนนี้เครื่องก็ไม่ได้เย็น เอ้ย เครื่องก็ไม่ได้ร้อนนะ แต่ทำไมมันอัดไม่ได้วะอีกแอปหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ปัญหาทราบปัญหาสาเหตุ ไม่ไง ไม่ต้องซื้อคอมไง เฮียตั้งที่ไหนซื้อไว้สัส โอเค กิน ซอมบี้ จะแบบ มาโบย โอ้ ติดต้นไม้ ต้นไม้มันก่อกวนในการขยายพื้นที่บ้านปะ ระเบิดทิ้งแม่งเลย ใจเย็น ชวบ วันนี้ก่อน ดูครับ มาตรงนี้ อ่าฮะ อ่า ชวบ จมูกน้อย ตายซะ อาหารของข้า อาหาร คืออาหารชั้นดี ขยายถึงตรงนี้ โอเค อืม พอใช้แอปนี้มันไม่มีปัญหาเลยนะ เฮ้ยมึงน้อยใจไปเนี่ย ให้เพื่อนมึงช่วยไม่ให้อัดไปเนี่ย <laughs> พูดเล่น Minecraft น่าจะใช้ น่าใช้แอปนี้เยอะขึ้นนะ เพราะว่า frame rate มันไม่เด้ง มันไม่กระตุกเลย ใช้นี้ ตอนนี้ขี้เกียจขุด เดี๋ยวค่อยเอาไฟแช็กมาเผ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 าดูของตัวมีแอปเปิลนักสบิกันกาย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 โอ้ยยังไม่ปักทอดพื้นที่รอบๆบ้านเลยอือฮึทานหมดทานหมดแล้วพี่ทานหมดหมดเกลี้ยงเกลี้ยงกริบแอปนี้ใช้แล้วไม่มีปัญหาเลยพี่แบบเลทไม่เด้งด้วยโอเคเข้าใจได้แอปนี้คุณภาพมาคงที่ไงอันนู้นมันขึ้นขึ้นลงลงใครเลยมันจะดีไหมกูซะจมูกโอ้ปักไม่ได้ไก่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 เดินกูอ๋อเข้านี่เชื่อมเออขยายยังไงดีตรงนี้น่าจะขุดเรียบออกไปหมดเลยอ๋อลงถ้ำแล้วอัดคลิปอ่าเหล็กได้มาเยอะลงไปสำรวจโคตรสนุกแต่ไม่มีใครให้ทุกคนเห็นเสียดายเสียดายจริง เติมน้ำซะก่อน น้ำ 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 โอ้ยวิ่งนี่ โอเค โอ้ frame rate แม่งเด้งแล้ว เด้งแล้ว โอเค แอปยังอยู่อ่ะ อันนู้นมันไปหมดแล้วถ้า frame rate เด้งขนาดนี้ เหี้ยสุดจริง แอปนี้ดีจริง สุดอะ สุดจริงกระดิ่งแมว น่าจะใช้บ่อยเลยแอปนี้นะครับ ก็ไม่ครับผมไม่ตัดจะไม่ตัดคลิปเลย ก็จะปล่อยแบบว่า เล่นเล่นๆไม่ตัดไม่อะไรทั้งนั้น ก็ผมไม่ชอบตัดไหมครับ มันตัดแต่ละจุดมันตัดนาน อัพก็นาน frame rate ก็เยอะมันเด้งนะพี่ ก็เลยตัดสินใจไม่ ไม่ ไม่นี้ ไม่ตัดไหมครับ คือตั้งน้ำ ตั้งน้ำ เป็นฟาร์มกันเลย เมล็ดข้าวอ่ะ เม็ดข้าวจ๋า มีหกเม็ด ไป มานี่จ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สวยงามพระรามแปด ใช้เทคนิคนี้ในการปลูกข้าว เมล็ดจ๋าเมล็ดจ๋าโอเคเม็ดข้าว ได้มาเยอะ ได้มาสามอัน เยอะตรงไหนวะ ของตก frame rate มันเด้งอะบี้ ชุบเก็บไป เก็บ เก็บ โอเคนะทุกคน ผมก็คิดน่า น่าจะได้เวลาสมควรแล้วทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเลยทุกคน คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว